งั้นเดี๋ยวเริ่มจากคุณตุ้ยก่อนเลยละกัน
เริ่มต้นที่ผมโอเค
ค่ะ
นะฮะ
วิธีการผ่อนคลาย
ผม วิธีการผ่อนคลายของผมนั่งมองผู้หญิงขายบัตรแล้วก็ดื่มทีเบรกเฮ้ย
มาเลยค่ะ
ใช่ครับ
ของคุณตุ้ยก็คือนั่งมองผู้หญิงขายบัตรแล้วก็ดื่ม tea break ของเอก็คือนั่งเล่นเกมไปด้วยแล้วก็ดื่ม tea break ไปด้วย
เดี๋ยวก่อนทวนกติกานิดนึงพูดว่า นั่งมองผู้หญิงดูขายบัตรแล้วก็ของพี่อะไรนะคะ
ดื่ม
นั่งเล่นเกม
นั่งเล่นเกมแล้วก็ดื่มทีเบรก
อ๋อโอเค
ปิดท้ายด้วยทีเบรกนะ
อีกครั้งอีกครั้งหนึ่งสองสาม
นั่งดูผู้หญิงขายบัตรนั่งเล่นเกมแล้วดื่ม tea break
มาท่านต่อไปค่ะ งานเข้า
นานอย่านาน
นั่งมองผู้หญิงขายบัตรดื่มทีเบส
ดื่มที่เบรกสุดท้ายฮะ
นั่งมองผู้หญิงขายบัตร
อะไร
เกมดื่มทีเบส
ของตัวเองก่อนของตัวเองก่อน
มาสติสตังนะฮะสติสตังนะฮะสติมีนะฮะสตังมีหรือเปล่านะฮะ เอาใหม่ฮะผมให้คุณตั้งสติใหม่ครับ5 6 7ครับ
นั่งมองผู้หญิงขายบัตร นั่งเล่นเกมเต้นแอโรบิกดื่มทีเบส
นี่
เอาดิ
โอ้โห
เอาดิ
วิธีผ่อนคลายของเจ๊เขานะคะเต้นแอโรบิกมา
เอาละ 5 6 7 8
นั่งดูผู้หญิงขายบัตรนั่งเล่นเกม
ค่ะ
นั่งเต้นแอโรบิก
ค่ะ
ของพี่ดูเว็บบ้านตุ้ยแล้วก็ดื่มชาทีเบรก
เอาดิเอาดิ
มาแล้วต่อ
เอาดิอารมณ์นี้คิดไว้ตั้งแต่ผมพูดแล้วเนี่ยอารมณ์เนี้ย อ่ะ
นั่งดูผู้หญิงขายบัตร นั่งเล่นเกม เต้นแอโรบิก นั่งดูเว็บบ้านตุ้ยฟังเพลงพี่ตุ้ย
คนสุดท้ายงานเข้า มา จำได้ไหมเนี่ย
นั่ง
ดูผู้หญิงขายบัตร เล่นเกมเต้นแอโรบิก ดูเว็บบ้านตุ้ย ฟังเพลงพี่ตุ้ย อ่านหนังสือแล้วก็ดื่มทีเบรก
โอ้
โอเค คราวนี้แหละ
ยัง ไม่หมดตาคุณ
ได้ นั่งมองผู้หญิงขายบัตรนั่งเล่นเกมเต้นแอโรบิกนั่งเข้าไปบ้านตุ้ยแล้วก็ฟังเพลงพี่ตุ้ยอ่านหนังสือ ดิฉัน มองดูพี่ตุ้ยแล้วก็ดื่มทีเบรก
แล้วเราก็จบเกมเพียงแค่นี้นะฮะ
เอาสิ เอาสิตาคุณละ
นั่งมองผู้หญิงขายบัตร ลืมแล้ว นั่งเล่นเกมเต้นแอโรบิกดูเว็บบ้านตุ้ยฟังเพลงพี่ตุ้ย อะไรวะเนี่ย
โอ้
อ่านหนังสือนั่งมองหน้าตุ้ยนั่งมองหน้าคุณนั่งดื่มที่เบรก
ตัวช่วย อะไรวะ
เอา
เดี๋ยวดิฉันกลับบ้านไม่ได้นะเนี่ยคุณ
5 6 7 8 9
ดูผู้หญิงขายบัตรนั่งเล่นเกมเต้นแอโรบิกดูเว็บบ้านตุ้ยร้องเพลงบ้านตุ้ยอ่านหนังสือมองหน้าพี่ตุ้ยมองหน้าคุณแล้วก็ร้องเพลงพี่ตุ้ยต่อ
แล้วดื่มทีเบรกนะคะทีนี้ล่ะ มา
ตึบตึบคราวนี้ตึบ
ไม่ไหวถ้าไม่ไหวสละสิทธิ์ค่ะไม่สละสิทธิ์ไม่เป็นไร
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรแต่เรามีของรางวัลปลอบใจให้อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
เดี๋ยวรอเดี๋ยวยืนรอนี้ยืนรอนี้
อ่ะ
ไปแล้ว
ค่ะ
ตายในหน้าที่ไปแล้วหนึ่งท่านนะฮะ
อะไรค่ะ
ก็คือสาวขายบัตร สาวขายบัตรเล่นเกม แล้วก็เต้นแอโรบิกดูเว็บบ้านตุ้ยร้องเพลงตุ้ยอ่านหนังสือมองหน้าพี่ตุ้ยพี่ตุ้ยมองหน้าคุณ แล้วก็ร้องเพลงอีกทีหนึ่ง แล้วก็ เลี้ยงลูกดื่มชาทีเบรก
โอ้โห โอเคค่ะ
เอาละแย่แล้วอ่านหนังสือสอบยังง่ายกว่า
เริ่มเยอะแล้วเริ่มเยอะแล้วมา
5 6 7 8
นั่งมองผู้หญิงขายบัตร นั่งเล่นเกมเต้นแอโรบิกเข้าเว็บบ้านตุ้ยฟังเพลงพี่ตุ้ยอ่านหนังสือมองหน้าพี่ตุ้ยมองหน้าคุณฟังเพลงพี่ตุ้ยเลี้ยงลูก
เดี๋ยวฟังเพลงเหรอฟังเพลงเหรอ ฟังเพลงเหรอ
ฟังเพลง
ไม่ใช่ ร้องอ่ะอย่างนี้แพ้ปรับแพ้
แพ้ก่อนไปนอนไปนอนก่อน
นะคะ มาตอนนี้เหลือ
ไปนอน นะฮะ
อ่ะ
5 6 7ไปเหม็นนะฮะเลยพูด5 6 7
นั่งมองผู้หญิงขายบัตร เต้นแอโรบิก
อ้าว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 
ไปนอนไปนอน นะฮะเหลือ2คน
มา
เริ่มเคลียร์ง่ายขึ้นแล้ว
ทีนี้ล่ะมาแล้วค่ะ
อ้าวไปคุณดิ
นึกว่าลืมอ่ะนั่งมองผู้หญิงขายบัตรนั่งเล่นเกม
เร็ว
เต้นแอโรบิกแล้วก็ ไม่ว่า ฟังเพลงพี่ตุ้ยมองหน้าพี่ตุ้ยมองหน้าตัวเองอ่ะ ตกรอบอ่ะไม่เป็นไร